สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .1 วันนี้วิชาดนตรีไทยพบกับครูก๊อตเช่นเคย วันนี้ ครูก๊อต มีเรื่องที่อยากจะมาสอนนักเรียน จากการครั้งที่แล้วที่นักเรียนได้เรียนเรื่องจังหวะไปแล้ว วันนี้ครูก๊อตจะมาสอนเรื่อง เพลง ในชีวิตประจำวัน เพลงในชีวิตประจำวัน คืออะไร เพลงในชีวิตประจำวันนี่จะเป็นเพลงที่อยู่กับ ทุกคนตั้งแต่เด็กจนถึงโตปัจจุบัน เพลงที่อยู่กับนักเรียน ตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน คือเพลงอะไร เพลงตอนเด็กก็คือเพลงกล่อมเด็ก นักร้องคนแรกที่นักเรียนจะได้ยินก็คือพ่อกับแม่เราเนี่ยแหละ เพลงกล่อมเด็ก จนถึงปัจจุบัน เพลงมีความสำคัญอย่างไร เพลงในปัจจุบันก็อย่างเช่น งานศพ งานแต่ง หรือ งานบวชเขาก็จะมีเพลงประจำงานนั้นๆ มีเพลงที่มันเหมาะกับงานนั้น ในพิธีการนั้นๆนะ เพลงในชีวิตประจำวันจะแบ่งเป็น3ประเภท หลักๆ คือ 1 เพลงกล่อมเด็ก 2 เพลงการละเล่น 3 เพลงสำคัญหรือวันสำคัญ นะครับนักเรียน เดี๋ยววันนี้ครูก็จะมี คลิปมาให้นักเรียนได้ฟังว่าเพลงกล่อมเด็กเป็นอย่างไร นะครับ พร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยเพลงกล่อมเด็ก
วัดเอ๋ยวัดโบสถ์ มีตาลตโนด อยู่เจ็ดต้น พ่อขุนทองก็ไป ปล้น ป่านชะนี้ไม่เห็น มา
จากที่นักเรียนได้ฟังไปแล้วเป็นไงครับ เคยได้ยินไหมเพลงกล่อมเด็ก หรือนักเรียนอาจจะได้ยินเพลงอื่นๆ อย่างเช่นเพลงจันเจ้า จันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแกงนี่ก็จัดเป็นเพลงกล่อมเด็ก นะครับ ส่วน เพลง กล่อมเด็กเนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์ในแต่ละภาคไม่เหมือนกัน อย่างครูก๊อตที่ยกตัวอย่างมาเมื่อกี้คือเป็นเพลงทางภาคกลาง นะครับ ต่อไปประเภทที่2คือเพลง การละเล่นเพลงการละเล่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงที่เป็น คำพูดแบบท้องถิ่นตามแต่ละภาค แต่ครูก๊อตวันนี้ครูก๊อตมีเพลงการละเล่นมาให้นักเรียนได้ฟัง นะครับ เพลงการละเล่นที่นักเรียนจะได้ยินซะส่วนใหญ่เลยอาจจะลองฟังดู
หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
เป็นไงกันบ้างครับนักเรียน เคยได้ยินไหมเพลงนี้ น่าจะคุ้นๆกันอยู่แล้วล่ะเพลงนี้นะ ชื่อเพลงว่า มอญซ่อนผ้านะ แต่จริงๆแล้วอาจจะมี การละเล่นแบบลีลีข้าวสาร อันนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงมาจากการละเล่นนะครับ ต่อไปเพลงประเภทที่3เพลงประเภทที่3คือเพลงสำคัญหรือวันสำคัญ นักเรียนลองฟังดูว่าเพลงนี้คือเพลงอะไร นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ลองฟังกันดูนะครับว่าเพลงนี้คือเพลงอะไร เพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไร นักเรียนน่าจะคุ้นหูกันอยู่แล้ว เพลงนี้คือเพลงสรรเสริญพระบารมี นะครับ เป็นเพลงสำคัญอย่างไร นักเรียนจะเห็นได้ว่า ไม่ว่าจะไปดูหนังในโรงละคร หรือจะไปดูละครดูโขน เพลงสุดท้ายที่เขาจะเปิดก็คือเพลงสรรเสริญพระบารมี หรือถ้าไปดูหนังในโรงภาพยนตร์ก็จะเป็นเพลงแรก ก่อนเข้าหนังก็จะเปิดเพลงนี้ นะ อยู่ในวันสำคัญอะไร วันเฉลิมพระชนมพรรษาไม่ว่าจะเป็นวันพ่อ นะยกตัวอย่างเลยวันพ่อ นะครับ หรือวันเฉลิมพระพรรษารัชกาลที่10นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ เป็นเพลงในชีวิตประจำวัน นะครับลองทบทวนดูเพลงในชีวิตประจำวันก็คือเป็นเพลงที่ เราต้องเจอตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันจะมี3ประเภทหลักๆก็คือ เพลงกล่อมเด็ก เพลงการละเล่นและเพลงสำคัญวันสำคัญ นะครับ สำหรับคลิปนี้ ครูก๊อตขอจบเพียงเท่านี้แล้วมาดูกันต่อว่าในคลิปหน้าครูก๊อตจะมาสอนเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ครูก๊อตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ